สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาแงะหน่อนะครับวันนี้ แล้วก็เหมือนเดิมครับ จะพูดถึงเทคนิคเดิมที่ผมใช้เป็นประจำนะครับ ในเรื่องของการแงะหน่อนะครับ ก็คือผมจะเริ่มแงะหน่อตอนที่หน่อเขานะครับ มีใบครบ 3 ใบ 1 2 3นะฮะ ซึ่งใบที่3เนี่ยรอให้เขาแบบตึงๆก่อนนะครับ ถ้ายังเป็นใบอ่อนผมก็จะยังไม่แงะนะ ทีนี้คำถามนะครับทำไมเราต้องแงะตอนที่หน่อเขามีแค่3ใบทำไมไม่รอให้ได้สัก5 6 7ใบ คือการแงะหน่อนะครับ เราจะหมายถึงผมนะ ผมจะรีบแงะเพื่อให้เขารีบแทงหน่อรุ่นน้องนะครับ ตามหลังมาเร็วๆ ถ้าหากว่าเราไม่แงะหน่อรุ่นพี่ออกไปนะครับ มันจะโตแค่หน่อเดียว หน่อที่เหลือมันจะเป็นเขี้ยวเล็กๆชะงักรอเวลา พอถึงจุดหนึ่งมันจะยุบหมด มันจะเสียของ ดังนั้นผมจะไม่ปล่อยให้หน่อพี่หรือหน่อที่เขาโตพุ่งก่อน ปล่อยไปเรื่อยๆ มันเสียเวลาครับ ไม่งั้นตอก็ยุบเปล่าๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้ทำความเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องทำตามนะครับ แต่อยากให้ทำความเข้าใจว่าทำไมผมถึงเริ่มแงะตอนที่หน่อเขามีแค่3ใบ ทีนี้คำถามต่อมาถ้าแงะ3ใบแล้วมันจะรอดไหม ถ้าหากว่าหน่อเนี้ยไม่มีรากเลยนะฮะ ขอให้ดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ ก็คือ ตรงตูดเขานะครับ เขามีความบวมๆอูมๆขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าตรงตูดเขามันบวมนะครับ นั่นแหละครับ แสดงว่าตูดเขามีรากที่พร้อมจะแทงแล้ว ดังนั้นนะครับ การแงะออกมาโดยที่หน่อไม่ติดราก เราเอาไปชำน้ำแป๊บๆรากมันก็จะแทงออกมา ขณะที่บางหน่อถึงเขาจะ3ใบก็จริง แต่เห็นไหมครับว่าก้านเล็ก ตูดเล็ก ตูดไม่บวม ตูดรีบๆ ผมก็จะไม่แงะนะ ต่อให้เขามี3ใบ ผมก็จะรอ4ใบ5ใบ ถึงจะเริ่มแซะๆดูแล้วนะครับแซะๆดูว่าตูดเขามีแบบเป่งๆออกมาหรือยังนะครับนี่ฮะหน่อเนี้ยเป็นหน่อเล็กเนาะเขาใบเล็กมาก ดังนั้นตูดเขาก็จะเล็กตามนะครับ ต้องดูว่าตอนที่เขาได้3ใบ ตูดเขามีเป่งๆหรือเปล่า ถ้าตูดลีบไม่มีเป่งๆแถมยังเป็นไซส์เล็ก ผมก็จะยังไม่แงะ ผมอาจจะรอถึง5ใบก็ได้ ดูสภาพตอเขาด้วยว่าใบเก่าเนี่ย ใบที่ติดตอเนี่ยมันเริ่มแห้งตายหมดหรือยัง ถ้าแห้งตายหมด แล้วเหลือแค่หน่อติดตอหน่อเล็กๆแค่หน่อเดียวนะครับ ผมจะเริ่มสังเกตแล้วว่า เขาเริ่มชะงักการเติบโตหรือเปล่า ถ้าหน่อที่ติดตอเหลือหน่อสุดท้าย แล้วใบเขาเริ่มชะงัก ใบไม่กาง หรือเป็นแค่เขี้ยว แช่ไว้แค่เป็นเขี้ยว ไม่ยอมกางไม่ยอมบาน แสดงว่าตอนนี้กำลังจะหมดอายุของเขาแล้ว ผมจะไม่รอต่อให้เหลือแค่2ใบ ผมก็จะแงะแล้วไปจุ่มน้ำแช่น้ำเห็นไหมฮะเกณฑ์การตัดสินใจว่าจะแงะหรือไม่แงะมันก็มีหลายเกณฑ์นะครับก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์อันนี้ผมเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะเพื่อนๆนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะแงะหน่อนี้เพราะมันครบ3ใบแล้วแต่ผมคงไม่ได้ถ่ายวิดีโอสาธิตนะครับเพราะไม่งั้นมันจะนานอันนี้ก็ถือว่าแบบเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่ากำลังจะแงะวันนี้แหละนะครับ